เดี๋ยวพาผู้ชมไปดูบรรยากาศกันต่อที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะกับท่านผู้อำนวยการกกตจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งท่านได้มีการตั้งเป้าผู้มาใช้สิทธิการเลือกตั้งสสและออกเสียงประชามติอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยจะได้รับบัตรสามใบสามสีค่ะ นายประวิทย์ก้อนทองดีค่ะท่านผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอุบลราชธานีท่านได้มีการเปิดเผยค่ะว่าการเลือกตั้งสสและการออกเสียงประชามติภายในหน่วยเดียวกันในวันอาทิตย์ที่แปดกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ค่ะตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจะได้รับบัตรทั้งหมดสามใบนะคะบัตรแรกคือบัตรเลือกตั้งสสเขตบัตรต่อมาคือบัตรเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อและบัตรสุดท้ายค่ะคือบัตรออกเสียงประชามติ โดยวิธีการนะคะต้องเลือกสสให้เสร็จก่อนจากนั้นไปรับบัตรออกเสียงประชามติที่อยู่ภายในหน่วยเดียวกันซึ่งบัตรเลือกสสเขตนะคะจะเป็นบัตรสีเขียวส่วนแบบบัญชีรายชื่อจะเป็นบัตรสีชมพูส่วนบัตรสุดท้ายคือบัตรออกเสียงประชามติจะเป็นสีเหลืองจะได้รับบัตรสามสีนี้นะคะโดยสำหรับการเลือกตั้งในครั้งนี้ค่ะทางสำนักงานกกตจังหวัดอุบลราชธานีท่านมีได้มีการตั้งเป้าหมายไว้ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้มีสิทธิ์การเลือกตั้งจากจำนวนผู้ที่มีสิทธิ์ค่ะจำนวน หนึ่งจุดห้า ล้านคนหลังจากการเลือกตั้งสสในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชาวจังหวัดอุบลราชธานีค่ะออกไปใช้สิทธิ์การเลือกตั้งมากถึง เจ็ดสิบสองจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ จากจำนวนผู้ที่มีสิทธิ์นะคะ หนึ่งจุดสี่ ล้านคนซึ่งท่านผู้อำนวยการนะคะก็เชิญชวนค่ะสำหรับประชาชนทุกๆคนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไหนก็ตามไม่ใช่แค่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะออกไปใช้เสียงของท่านในการเลือกตั้งแล้วก็ลงเสียงประชามติพร้อมกับย้ำว่าสิ่งนี้คือหน้าที่ของพลเมืองไทยตามระบอบประชาธิปไตยทุกคนจะมีส่วนในการร่วมกำหนดทิศทางประเทศผ่านเสียงของท่านโดยเน้นย้ำว่าไม่ควรซื้อสิทธิ์ขายเสียงนะคะสำหรับผู้ที่ต้องการร้องเรียนหากพบเจอเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะสามารถร้องเรียนได้ผ่านแอปพลิเคชันตาสับปะรดค่ะหรือว่าจะเป็นสำนักงานกกต.อุบลราชธานีโทรไปได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ สี่ ห้า สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม สอง เก้า นั่นเองค่ะ